ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูน้อยจ้าวเวหาพาตระเวนนะคะ ก่อนเราจะขึ้นไปหนองคายนะคะ เราก็ได้แวะที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะคะ มีหมอกเยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศคล้ายๆ เป็นเหมือนทะเลหมอกนะคะ เดี๋ยวไปถามพี่เป้กันว่ารู้สึกไงบ้างในการมาเที่ยวครั้งนี้ด้วย
ก็รู้สึก แบบว่าแปลกๆครับเพราะไม่เคยมาพื้นที่แบบนี้ครับส่วนมากจะไปเหนือก็ก็ไม่เคยเจอแบบนี้ครับไปอีสานก็ไม่เคยเจอไปใต้ก็เจอแต่ฝนครับมาที่นี่หนาวมากครับ ก็ขอขอบคุณสมาคมเครื่องบินจำลองและ วิทยุบังคับนะครับที่ได้พามาเที่ยวแบบนี้
ค่ะคราวนี้เราไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ไป ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถมาเที่ยวที่อุทยานภูเรือได้นะคะ อยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ย จังหวัดเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย